สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณปากคลองตลาดนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมดอกไม้ที่ปากคลองตลาดนะครับ เตรียมต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ที่จะมาถึงนี้แล้วนะครับ 14 กุมภาพันธ์ 2567 เดี๋ยวเราจะเดินข้ามคลองหลอดตรงนี้ไปก่อนนะ แล้วจะไปที่บริเวณปากคลองตลาด ข้างหน้านี้ก็คือตลาดส่งเสริมการเกษตรนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปทางด้านสี่แยกนู้นนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงตรงบริเวณถนนจักรเพชรนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวเข้าไปตรงบริเวณปากคลองตลาดกัน ก็จะมีร้านค้าดอกไม้อยู่สองข้างทางเลยนะครับ ตอนนี้ ร้านนี้เขาก็จัดดอกไม้มาเป็นซุ้มอยู่ตรงบริเวณหน้าร้านเลย เวลาที่ผมมาตอนนี้ก็เวลาประมาณสักบ่าย 2 โมงนะครับ
ผู้ใหญ่มาดู
ก็มีเป็นดอกกุหลาบสีแดงๆเมื่อกี้ครับ ขายดอกละ40 บาท คนค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เพราะว่าเขาก็เตรียมซื้อดอกกุหลาบไปให้กันในวันวาเลนไทน์กันแล้วก็ได้มีคนมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะแยะนะครับ ร้านนี้ดอกกุหลาบก็เยอะดีจับเป็นช่อๆเลย นี่ก็ขายช่อละ40 บาท สีขาวก็50 บาท ก็มีหลายร้านนะ เขาก็มีขายว่าเป็นห่อกระดาษให้เราไปจัดช่อเองก็มีนะครับตอนนี้ผมก็เดินมาถึงตรงบริเวณตลาดดอกไม้ยอดพิมานนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีขายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมบริเวณฝั่งนี้แล้วกัน จะได้ไม่ต้องข้ามไปนะครับ เพราะว่าดูแล้วคล้ายๆกันหมด ร้านนี้ก็มีขายนะครับ วันนี้ก็จะขายดีกันทุกร้านเลยนะครับ มีลูกค้ามา อุดหนุนซื้อดอกไม้กันเยอะแยะเลย โดยเฉพาะดอกกุหลาบ ร้านนี้ก็จะมีชุดละ150 200 250ตอนนี้ผมก็เดินมาจนถึงบริเวณถนนบ้านหม้อแล้วนะครับ เดี๋ยวแวะชมร้านนี้ก่อนร้านนี้จัดน่ารักเลย มีประดับด้วยตุ๊กตาหมีด้วย เข้าไปในร้าน และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของตลาดดอกไม้นะครับปากคลองตลาด ในช่วงเทศกาลของวาเลนไทน์ในปี 2024 นี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ